โอเคเข้ากิจกันทุกคนสุดยอดมากเตรียมตัว เช็คอะไรให้ดีนะว่าเป็นเซตบอลเซตอะไรหรือยังนะ เดี๋ยวเป็นตัวบางใส่เซตตีมอนอยู่
ถอยออกมาก่อนนะคะถอยออกมาก่อนนะ หมด บอส
ไอ้ฟิวล้างกูเนี่ยนี่เต็มเลยนี่
ติดบอสอยู่เนี่ยติด
เลขห้าเนี่ย เออ
ไม่ตีบอสนะเมื่อกี้เมื่อกี้กดผลักแล้วเมื่อกี้กดผลัก
อยู่ใต้บอสแต้มไหลรัวๆเนี่ย
เออเออเออ
damage ให้ทีนึงอ่ะยัดเลย ยัดคนนะยัดคนนะไม่ใช่ยัดบอสอ่ะ
น่าลวงเอ้ย แม่ง
เออมันมันดีดดีดเยอะมันเยอะ
เออว่าแม่งหลับหมดแล้ว สวย
เฮ้ยบอสหวังบอสหวัง
บอสขา
บอสหวังบอสหวังเป็นหมัดบอสหวัง
โอ้โหตาย ยัง
ป้ายมิตรภาพดับแล้ว ตอนนี้มาเดเบก
เออดอนนี่ไปเลยพี่
ไปบนไปบนเลยไปบนเลยไปบนไปบนไปบนตรงบอสอะบอสเอขึ้นไปหลังเขาอะ
ไปบนเลยไปบนเลย
เพื่อนอย่าเพิ่งฮิวป้ายนะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดมาเสาสายฟ้าครับเจ็ดแปดมารอเสาสายฟ้าเลย
คนวิ่งเสาตามคนสั่งด้วยนะครับฟังคนสั่งด้วยใครวิ่งเสาวิ่งเสาอะไรอะ
เออ มีคาถามีคาถาตามผมไปสายฟ้าหน่อยมา
cover เสาด้วยเอ้ย cover ธงด้วยนะ
เอ้ย ไม่ดิมีคาถามีคาถาตามผมไปไฟครับผมพูดผิดตามไฟครับไฟไฟ ขวาบนนะขวาบนนะ ไปเจ็ดแปดเขาไปเล่นตรงนู้นตรงสายฟ้า ไออับตูมจะเก็บไฟ
กินจอได้แล้ว
ไม่ให้เก็บ
cover cover ธง cover ธง cover ธงระวังตรงไหนตรงไหนโจ้โจ้บอกหน่อยถึงไหนแล้ว
มันกำลังวิ่งไปทางวายุพี่
วายุ
เออแตก
รอรับรอรับรอรอรับ
แป๊บนะ
ขี่ม้าไปแล้วขี่ม้าไปแล้ว
สายฟ้าด้วยนะ
เดี๋ยวเจ็ดแปดไปเสาไฟต่อนะ
ถ้าธงโดนนะ
เฮ้ยดูอัตนีอัตนีอัตนีเข้าด้านซ้ายด้านซ้าย
กด buff ได้เลยนะพี่ ไอ้ buff buff พิเศษอะกดได้นะพี่กดได้นะไอ้ความเสียหายไอ้การลดลดการบำบัดอะไรทุกอย่างอะไม่ใช่ไม่ชอบชื่อเลยวะ
ไอ้หวังไอ้หวังไอ้หวัง
มันอยู่ได้มันได้ได้กำลังวิ่งกลับไปเสาธง
คนสื่อกันทงแล้ว โอ้โห
จะตายจะตายจะตาย
พี่บิวพี่บิวไล่หน่อยไล่หน่อยเลขเจ็ดอะ ไอ้ไม่ตรงนั้นอะเห็นปะน้ำแข็งเขาวิ่งไปแล้วอะ
กูได้กูได้กูได้
หนึ่งนาทีบอสนะ
เออไปลงล่างเลยครับลงล่างไปเลยลงล่างไปเลย
เจ็ดแปดมารอเล่นบอสครับ
ไม่ได้ขอสูตรเดี๋ยวเข้าเมืองดีกว่า
อีกห้าสิบวินะห้าสิบวิปืนรถถังนะห้าสิบวิรถถังนะ เจ็ดแปดรถถังครับเจ็ดแปดรถถัง มาพี่ ไอ้ยาฮามุงฮามุงเฮ้ยไล่ล็อกเฮียกูแย่ๆแหละออกไป
เดินมาเดินมาเดินมา
สามสิบวินะเจ็ดแปดมารอเล่นนะ
กดอันนี้อยู่ กดกดภายในอยู่เดินเดินยาวๆได้อยู่หลายวิอยู่เฮ้ยโดนแทงโดนแทง เฮ้ยเหี้ยแม่งแทงกูไอสัตว์ดีตั้งบล็อกทัน ไอสัตว์เหลือนิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยตั้งบล็อกไว้
เอ้
เมื่อกี้พลาดไม่ได้
ยเอะเอะเอะ ลุงเฮียเยอะแยะแหละปล่อยออกกูไป
ปูทางครับปูทางเคลียร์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 
ไปอยู่นู่นไล่อะไรกู อาร์ จี เอ็กซ์ อยู่ตรงรถถังเยอะโอ้ยจะตายอ่าแล้วเนี่ย
บอสเกิดแล้วนะอาร์ จี เอ็กซ์ อยู่รถถังเต็มเลย
กูแตก แตกเหรอพี่
เติมตามมานะเติมตามมานะฮิวพยายามฮิวด้านข้างอ่ะอย่าเดินตรงๆอ่ะเดินออกข้างๆ
ไปครับไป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 
อาร์ จี เอ็กซ์ ได้รถถังไปแล้วนะ
อีกสามนาทีครึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อาร์ จี เอ็กซ์อยู่เต็ม
หาหาตัวรถถังอยู่
โดนล็อกขา
มันวางรถแล้วมันวางรถแล้ว
โอ้ยเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ขวางไม่ทัน
ชื่ออะไรตัวชื่ออะไร
เออซานซานเทียซานเทียเป็นซุย
เจอละ
อยู่ทางอยู่ทางบันไดเนี่ยทางบันไดข้างหน้าตรงเลขเจ็ดอะ ในแมปอะเห็นพี่พี่เห็นเลขเจ็ดในแมปปะตรงนั้นเลย
เห็นละเห็นละ ตาย
โอ้ยมึงเป็นเหี้ยแล้วกูหนานะฮะมึงไปเชียวล่าเนี่ย
เจ็ดแปดมารอเสาสายฟ้า
เดินเดินเดินเลยเดินเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงข้ามมันนะเดินมาก่อน
ที่เจ็ดไปเสาไฟนะที่แปดเสาสายฟ้าครับ
กดภายในแล้ว
ที่เจ็ดวิ่งไปรอเสาไฟเลยที่แปดเสาสายฟ้านะอีกห้าสิบวิ
ขึ้นหลังหินนะขึ้นหลังหินหลังกำแพงเนี่ย
ทันไหมวะ
ตามมาหน่อย
ยี่สิบสี่อยู่ ชิบหายละ
ได้อยู่ เอาเอาแค่เล่นได้พี่ถ้าเสียป้ายเรายังมีโอกาสแก้อยู่สิบสองนาที
ไม่ได้
กดชาร์จโดดได้นะ
มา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 ข้างบนครับ มาข้างบนซับซับยืนต่างระดับกับผมได้นะยืนตรง
กดได้นะ กด
หลังคา
กดบัฟทิ้งได้เลยนะถ้าถ้ามันโดนจริงๆ
จะได้ไม่โดนคิวเยอะ
ไม่ต้องกักนะพี่ไอ้บัฟพิเศษอะ
เฮ้ยมาแล้ว
มันมีเวลานับถอยหลังอยู่สองนาทีสี่สิบเนี่ยถ้าหมดแล้วหมดเลยก่อนหมดต้องถอย
ไอ้เหี้ยกลัวมันบังคับวาร์ปชิบหายเลยกูสาหาที่ทำเลดี
ไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มีบังคับวับแต่ตอนเนี้ยไอไอเนี่ยยูฮาบักเนี่ยถือป้ายคำสั่งซุนซีอยู่เนี่ย
มึงเก็บมึงเก็บรวมรวมคนไว้อะถ้ามันบังคับว่าก็ค่อยรวมจบ
ๆเออเออ ยังไม่ได้ใช้อะไรสักอย่าง
เสาเกิดแล้วนะ
รับ รับยืนต่างระดับกับเพื่อนกับกับธงเลยนะไม่ต้องรีบไม่ต้องมายืนลำดับเดียวกันไม่ต้องมายืนอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นเลยจะได้ยืนฮิวง่ายๆครับ
ยื้อขวางไว้ขวางไว้
เสาไฟเหรอกำลังไปนะกำลังไปมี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 เสาไฟมี
ตรงเสาไฟมีไหม
เลขเจ็ดเล่นอยู่
สายฟ้ายี่สิบสี่อยู่เต็มอ่ะ
แป๊บพี่บิวผมกำลังไป ยื้อไว้นิดนึงพี่จะถึงแล้ว
ฆ่าหมดแล้วสายลงเสาล่มอะไร ตายห่าหมด
ไอ้เหี้ยกินจอได้เหมือนเดิมนะสายฟ้า
แต่แล้วตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย กดภายในตายก่อนก่อนเลย
ใครมันตีวะเนี่ย
กินจอได้สายฟ้าไปนะ
อ่า damage ลงไปเคลียร์นะเขาไปเคลียร์ซับอยู่ตรงกำแพงเต็มเลยนะตรงหลังคาช่วยซับหน่อย damage
เดี๋ยวที่แปดไปช่วยเสาไฟเลยเจ็ดแปด เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีวิ่งหาสตรีครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยเข้ามาแบบไม่ได้ทำอะไรแตกอย่างเดียว แต่มึงไม่มึงมึงไม่มีอาวุธ
เสาไฟ
แปดมาเสาไฟนะ
เออยูฮาบะยูฮาบะ
เสาไฟต้องรีบล้างว่ะพี่ ไม่ล้างถ้าไม่ล้างมันเกิดมาเรื่อยๆอะ มันไกลจุดเกิด
เฮ้ยเฮ้ย เยอะนะ
เดี๋ยวผมเล่นซับให้
อื้อหืออีกนิดเดียว
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
อืมจุมันเยอะนะ
<laughs> แตกมาดิ ไหนขอลองหน่อยขอลองอติหน่อย ยืนไหวหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
สามสิบวิเดี๋ยวโดมให้อ่ะรอเอาเสาไฟ
ยืนไหวหรือเปล่าฮะ
หาให้อยู่เสาไฟอ่ะ
ยืนไหวหรือเปล่า
โหเหี้ยปาดเลือดไม่ลดเลยเหรอวะ
ไอ้หน่วยหน่วยหน่วย
เอ้ยหน่วยหน่วย
มันไม่มีของมาเล่นก็มาเหอะไอ้เหี้ย ขอให้มันจะมาได้ของดีๆมาก็พอ
เออโฟกัสอย่าโฟกัสตรงแท็กโฟกัสซับหน่อยซับด้านหลังหน่อยมันฮิวฟรี ซับตายตัวหนึ่ง ดึงให้ดึงให้ดึงอยู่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหมัน
เอากันได้ละ
ตัวตัวตัว
แย่นะ
ได้ไหม
โอ้ยเออหมัดโดดมา
ไอเนี่ยกันไม่ได้
มาโดดโดดมาติดพายุอีก
ช่วยกันล้างช่วยกันล้างเขาเยอะแล้วนะเขาเยอะแล้วนะ
ตรงป้ายล้างให้ไอ้ตรงบัฟบัฟเสาไฟล้างให้อยู่
กูวาร์ปละ
เสาไฟมี
ไปบนดีกว่า
ดึงดึงไฟดึงไฟดึงไฟดึงเลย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 
ไปบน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 ปูทางปูทาง
สวยพี่ตาไปเลยพี่พี่ตาไปเลยไปเลยไปเลย ใช้ได้ใช้เลยนะไม่ต้องกัก
อุ้ย ชิบหาย
ไฟไฟระวัง
ไฟเรานะไฟเรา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 
ร่วงหมดอ่ะ เออสวย
โดนเคลียร์นะเมื่อกี้โดนเคลียร์เสียไปเยอะระวังด้วยนะ
พลังน้อง พลังน้องเจมเหรอ พลังน้องเจมเหรอ
พยายามหาจุดยืนดี
เจ็ดแปดไปเสาสายฟ้าใหม่ครับ
ๆมามา
ผมกด buff
กลับมาเสา
ปูทาง
ให้กด buff ให้สองอันเลยวิ่ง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 กด
สายฟ้ากลับมาเสาสายฟ้า
buff ให้แล้วกด buff ให้แล้วกด buff วิ่งให้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
กดภายในแล้ว
ตามป้ายไปตามป้ายไปตามป้ายไป แล้วจุดเกิดด้วยเฮีย
โอ้จุดเกิดด้วยไอ้เหี้ย
เออกำลังกูกูกูนี่อยู่เดี๋ยวกูยิงนกยุงกันไว้ยิงแล้วยงยิงตรงบันไดไว้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันตีให้อยู่
อื้อหือไอ้เหี้ยมึงเยอะจัด อันติอันติกันด้วยอันติอันติ
อัดเลยตอนนี้เลยอัดเลยอัดเลยตรงเลขหนึ่งอ่ะ
เกียร์รอดู
อัดอันตีตรงเลขหนึ่ง
อันติน้ำบันไดอยู่
มึงต้องเดินด้วยมันถึงเกิด
อืมก็แม่กูอันติไงไอ้เชี่ยเดินไงอะ รอก่อนเดี๋ยวรอภายในเดิน
จริง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างอยู่ล้างอยู่ล้างอยู่
เดี๋ยวโดนโดนดึงอีก
เดี๋ยว
เหี้ยไม่เกิดไม่เหี้ย
พี่เดียมาดึงพี่เดียมาดึง
โอ้โห อ่ะ
โดนทุกอย่างเดี๋ยวรอภายในมา
สักครู่ครับ
ฮิวฮิวอะไรมา
โอเค
โอ้ยเยอะเพิ่งวาร์ปมา
ได้แล้วไปเลย
เอ้ยกูต้องเดินเข้าไปเลยไอ้เหี้ยแม่งตรงนี้แม่งจุดเกิดเลยอ่ะ
ตีหมดได้แล้ว พี่เดียคุมแทนหน่อยแป๊บนึง
ไป
มัน
เออ
ไม่ได้
มีภายในแล้วบอกกู เดี๋ยวดีได้
ห้าวิ
แม่งจุดเกิด
มีติดได้
ผลักเลยพี่ผลักเลยผลัก
เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
น้ำเอกก่อนผลักน้ำเอกก่อน
เออ
อ่ามีภายในแล้วมีภายในแล้วรอรอนะรอรอเดี๋ยวกดภายในแล้วมาเดิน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 แล้วเดินแล้วเดินแล้ว
อ่ะ ไปไปเดิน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 
ปักแล้วปักแล้ว
ไปไปไป
เดินตามป้ายตามป้ายตามป้ายไปตามป้ายไป
ไม่ต้องตามอย่างเดียวนะขัดด้วยอย่าให้ถึงป้าย
skill skill
พื้นใหญ่พื้นใหญ่นาทียี่สิบนะสตรีนาทีห้าสิบ
ฮิวฮิวฮิวหน่อย รัวๆเลยตอนเนี้ย กูฮิวกูรวมโพดอีกรอบก่อนเที่ยไม่งั้นมาไม่ได้อัศนีใครวะเนี่ย
ตอนนี้เรา
อุ้ย
อ่ะทีนี้เราทีนี้เราเบบี้สักละ
หายแล้ว อืม
อ่าเดินได้เดินได้เดินได้กอดสายฟ้าเดินได้อยู่
ไปพี่วิ่งไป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 ล้างอยู่ล้างอยู่ อ๋อไอ้เจ้าเบนไม่น่ารำคาญว่ะกระชากเป็นหมูเลย
โอ้โหดึงอีก อืมเบนทั้งมีทั้งไอ้ที่นี่ทั้งเบนเลย กูเมาหมดแล้วทั้งเบนทั้งอะไร
แป๊บนึงผมเพิ่งกดไอ้นี่ไป
เอ้ยมันนับถอยหลังอะไรวะ
ป้ายไง
ไอ้ที่มันจะวาร์ปปะ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
แล้วกูหาย
อ้าว
อ่ะแล้วกูนิ่งคืออะไร มึงค้างปะเนี่ย
มันวาร์ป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 ที่ไปตรงซ้ายมือ
ไม่คือตัว
แล้วที่แปดที่แปดที่แปดไปซ้ายมือหน่อยที่แปดไปซ้ายมือใหม่ตรงสายลมอ่ะไปช่วยไปช่วยป้ายก่อน
ตัว คือ คือมันวาร์ปกูอะแต่กูอะค้างเชื่อมต่ออีกครั้งเฮียอะไรนี่
หายแล้วเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยป้าย
เก็บป้ายเลยเก็บป้ายเลยเก็บป้ายเลยเก็บป้ายอยู่ล่าง
ชิบหายปลายตกซะมั้งอ่ะ
ไอ้เหี้ย ปล่อยวาร์ปแล้วก็ เด้งออกเกมเลย โคตรกากไอ้เหี้ยเกม
ห้าทีวะ
โอ้ไอ้เหี้ยโหมดนี้มึงอย่า มึงหยุดเพิ่มทีนะไอ้เหี้ยระบบส้นตีนนี่
จะถึงป้ายแล้วเออได้อยู่โอเคไปได้
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งเนี่ยกูบอกแล้วบังคับวาร์ปไอ้สัตว์แล้วกลายเป็นว่ากูหลุดเลยสัตว์เอ้ย
โอ้โหยิงเหมยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรอ่าขึ้นเสานะครับขึ้นเขาเลยขึ้นเขาด้านหลังเลย
เฮ้ย เนี่ย
ตัวพลังเยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะ
ถ้าตัวพลังไม่เยอะ
ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวได้กระสุนอ่ะ
นานาได้อะ
เฮ้ยให้
ระวังนะ
เดินเดินเดินลาได้อะ เออแต่มันต้องเทรดละห้าทีไล่ไอ้เหี้ย
มันต้อง trade อ่ะมันต้อง trade อ่ะพี่ต้อง
ต้องเทรด
เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวาขวา
trade ต้อง trade ต้อง trade
ต้องเทรดให้เขานะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย trade เลยต้อง trade
ยืนยืนสู้ก็สู้ไปเลยเออไม่งั้นโดนโถมขนาดตัวกูยังแตกเลย
ไม่งั้นยืนไม่ไหวนะพี่
เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวา
ปล่อยเลยนะเล่นข้างล่างนะไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อ่า
อ๋อ
trade trade เลย trade เลย trade ป้าย trade ป้าย
ถ้าตายถ้าตายตายไป
trade ป้าย
เดี๋ยวเทรดป้ายแล้วก็ไปเอาคืน
กัด skill ไว้ครับกัด skill ไว้ตายไม่เป็นไรรอแยกรอเก็บเก็บ skill ไว้แยกไป
เก็บ เก็บภายในเก็บอะไรไว้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปยึดป้ายคืน ถ้าเสีย
สตรีหรือแป๊บเกิดนะ
ไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ
ปล่อยนะปล่อยนะเราไม่ต้องไม่ต้องฝืนฮิวเยอะนะปล่อยเลยปล่อยเลยล้ม
ใส่ยืนให้ดี
ยังไงก็ล้ม trade เลยไป
ๆไปแล้วไป
ตัว
ครับไล่
แล้วไปแล้วอยู่ตรงตรงรถไฟรถไฟไอ้รถถังรถถังทางแมป
ให้มัน
ไล่เลยครับไล่เลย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 
เซ็งโอ้ยไปเอาใหม่
กด buff ได้นะ
ชื่ออะไรได้ไปวะ
ไอ้ buff ที่มี skill สนามรบอะ
ใจได้วะ
เขายังไม่สุ่มวับ
สาวล่มสาวล่ม
เฮ้ยสาวล่มเป็นจินบูได้อยู่ได้อยู่โอเคเลย เดี๋ยวรอเลยรอรอเลย
เอ้ยป้ายไปไหนอะ
ป้ายังอยู่นะ
อยู่อยู่อยู่เลขสามเนี่ย
ไออยู่ที่กูนี่
เจอละจินภายใน
เนี่ยเนี่ย
buff damage แล้ว buff damage แล้ว
ตาดแล้ว
เออตายแล้วตายเออ
warp อ่ะ ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่ได้ใกล้
สิบสี่
โหเหี้ย
ใกล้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 
โอ้ยเอ้ยกูสาดไปยี่สี่แดกต่อเลยไอ้สัตว์แม่งเลือดจะหมดหลอด
ไปไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สามนาที
ไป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 
หลังสามนาทีมันไม่มี
ตัว
warp หลังสามนาทีต้องโถมแล้วนะมีอะไรโถมให้หมดนะมันไม่มี warp แล้วนะมันมีแค่ heal นะ heal กับรวมพล ไหนกูดูที่ใครได้
พี่แฮะพี่แฮะ หมัด
พี่ฮะเป็นหมัด กูชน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 ล้มอยู่ สาดแล้วสาดแล้ว
จานโอ้โหได้อยู่ได้อยู่มามามา
จะตายจะตายตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ๊ก
เฮ้ย อาเจ๊กได้เฮีย
ไอ้เจ๊กข้างหลังไอโอซิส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 ไปไปกลับกลับกลับถอนถอน ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออกอ่ะ ไปป้ายก่อนนะไปป้ายก่อนนะ
ไอ้เชี่ยแล้วของเล่นคูลดาวสามสิบปีอยู่เลย
มีดีดโจมอยู่ ดีด
สาวล่มได้แยะ
สาวล่ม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 
สาวล้มจะปีนสาวล้มจะปีนสาวล้ม
สาวล่ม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 
อันตีให้อยู่ สาวล้มโดดขึ้นไปอ่ะมันไม่มีซับอ่ะซับตามไม่ได้เอาแม่งก่อน
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
จะตาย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 ตายตาย
จะตายจะตายจะตายเออสวย
ดึงดึงดึง
เรียกเลยเรียกเลยพ
สี่วยบี
ตาไปข้างล่างพี่ตาไปข้างใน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 เมืองข้างใน
ไอ้ตามมึงต้อง
เข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปหมู่บ้านไปเลย
เมืองข้างในเมือง
เข้าไปในหมู่บ้านเลยไอ้หมู่บ้านไม้อะ
มาแล้วครับโทษที
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
เป็นเป็น
เข้าไปจุดเดิมแล้วนะพี่ใต้ใต้เนี่ย ข้างบนขึ้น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 ข้างบนนี้โดดลงโดดลงโดดลง มาโฟกัสเลยครับที่เดิมเล่นแบบเดิม เล่นข้างบนบันไดด้วยครับอย่าให้เข้ามา มีผักใช้ผักนะ โฟกัสอิวเฮฟวี่ไหมนะครับ
ไอ้ตามึงหาที่ยืนที่มันเป็นต่างระดับกับพื้นนะเผื่อมันมีอะไรมา จะได้ไม่โดน damage เยอะ
อีกยี่สิบวินะ
มึงมายืนตรงซอกอะตะกั่วเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
มีอะไรยัดนะมียัดยัดเลยครับยัดเลยอันติมียัดอันติมียัด
อันตีอันตีอันตีไอไอไอตากดภายในตั้งบล็อกเลยกด
บัฟกดอันตีเลยนะ
ล้มเยอะล้มเยอะล้มหมดล้มหมดล้มหมด
ภายในตั้งบล็อก สวย
เออ